คิดว่าเอ๊ะทำไมเส้นเสียงเรามันเสียงมันน้อยจังเสียงมัน เจ้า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 จังเลยเสียงไม่ค่อยมีพลังนะคะก็อย่างที่บอกฝึกการหายใจนี่แหละแต่ว่าเวลาเราปล่อยอ่ะเราอย่าปล่อยเป็นเสียงพูดเสียงพูดก็คือเสียง mouth tone ธรรมดาเนี่ยเสียงพูดแต่ให้ปล่อยเสียงต่ำ ลา โอโอคือยิ่งต่ำได้มากเท่าไหร่อะค่ะมันก็คือการเพิ่มน้ำหนักของเสียง เพิ่มใช้คำว่าเพิ่มมวลให้เสียงนะคะแต่ที่เสียงที่มันมีมวลน้อยๆอะแบบเธอสบายดีเหรอ เอาฉันก็สบายดี มั่นใจตั้งใจจะไม่รัก แค่นี้แต่ว่า มันก็ดูไม่มั่นใจจริงๆอะนะ <laughs> แล้วก็ดูมั่นใจ มั่นใจไม่ ด้วยฉันไม่รู้จักแต่พอน้ำหนักแน่นขึ้นใช่ไหมคะเพลงที่มันจะต้องโชว์อารมณ์มากกว่านี้เราก็จะสามารถทำได้ ตะเกียกตะกายนี้รักไม่พ้น เสียที เราอะไรนะ ว่าเราเองแล้วไหม เนี่ยคือมันจะใช้เพลงที่โชว์อารมณ์ลึกมากขึ้นมาได้ถ้าเสียงหวานๆน้อยๆเบาๆอ่ะมันไปการเล่นอารมณ์ของเพลงได้ไม่เยอะ ถ้า พี่ๆจำได้ไหมคะนักร้องสมัยใหม่ฉันอยากเป็นลูกลุลา รู้จักไหมคะ
รู้จัก
แต่น่ารักคือเขาได้แค่นี้จริงๆ เพราะเสียงเขาเป็นแบบนี้แล้วเขาก็คือเขาไม่ได้ไปต่อแล้วเขาก็คิดว่าอันนี้ฉันเป็นเอกลักษณ์ของฉันไปเลย เพราะฉะนั้นเขาจะมาร้องมาแบบ หาดทรายยังสวย รอยลมทะเลด้วยรักเขาก็จะร้องแบบนี้ไม่ได้ หาดทรายยังสวย รอยลมอ่ะเห็นไหมคะมันคนละ feel กันมันถ้าเรารู้ว่าเราอ่ะ คือเราต้องร้องให้ได้ทั้งสองแบบแต่แบบที่ดีที่สุดก็คือแบบที่ยิ่งมีความลึกของอารมณ์มากเท่าไหร่อ่ะคนจะอินมากเท่านั้นเพราะเพลงทั่วไปที่เป็นเสียงแบบใสๆเบาๆเนาะมันก็จะเป็นมีสไตล์ของเพลงอยู่เพลงมันจะไม่ลึกอะไรมากนะคะแล้วก็โน้ตก็เหมือนกันโน้ตมันจะไม่ค่อย โน้ตมันก็คือร้องไปเรียบง่ายเรียบง่ายที่ครูสมานนะคะโดดเด่นเอาใช้คำว่าที่นักแต่งเพลงยุคเก่าโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์และเพลงยังอยู่จนถึงทุกวันนี้มันมีองค์ประกอบหลายอย่างนะคะข้อหนึ่งนะคะโอ้เพลงเอาใช้คำว่าไม่เคยเปิดเผยมาก่อนเลยนะ
ยินดีรับ
อ้าวไม่เคยเปิดเผยมาเลยนะ คือ มันเป็นข้อหนึ่งนะคะ นักแต่งเพลง <coughs> จะฟังก่อนเพลงนี้จะแต่งให้ใคร เพลงนี้อ่ะพี่ใครคิดว่าตัวเองเป็นคนเสียงสูงบ้างคะยกมือหน่อยนะคะ
สูงไหมอ่ะ
เสียงสูง
พี่อะสูง
เสียงเล็กๆเสียงเล็กๆ
แม่
พี่เจงกับเสียงสูง
พี่สูง
เขาร้องเพลงจีน
อ่ะมีสักกี่คนมีใครยอมรับบ้างคะว่าตัวเองเป็นเสียงสูง
พี่เจงแหละเสียงสูง
พี่ร้องเพลงจีนอ่ะพี่เสียงสูง
ถ้าเสียงสูงใช่ไหมคะ ครูเขาจะแยกกลุ่มเสียงสูงแล้วสวลีภกาพันธ์ ลินจง
แนวนั้น
แบบนี้ เขาแยกกลุ่มเสียงต่ำมา กลุ่มเสียงต่ำ สีสไลสุชาติวุฒิ
อืม
ใครอีกคะ ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก ใครอีกใครอีก สุเทพก็ใช่ชาลินเสียงสูงไหมคะ
สูง
เป็นผู้ชายเสียงสูงคือเขาแยกไว้สี่ฮัลโหล ฮัลโหลแบตหมด
<laughs>
แต่อย่าทำอย่างนั้นนะ